เอ่อสวัสดีครับ ผมทนายพัตร์สวัสดี เอฟ ซี TikTok แฟนเพจ YouTube นะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยที่ทุกคนถามผมมาเยอะมากเลยในคอมเมนต์เอ่อในช่องทาง TikTok YouTube Facebook นะฮะ ในเรื่องที่ผมจะพูดก็คือ กรณีที่ทรัพย์สินเนี่ย เอ่ออย่างเช่นสินเชื่อที่คุณมีการผ่อนบ้านกับธอสนะ ผ่อนบ้านไม่ว่าจะธอส จะธนาคารหรือไฟแนนซ์ไหนๆที่คุณมีการผ่อนบ้านเนี่ย แล้วคุณเป็นหนี้บัตรเครดิต บัตรกดเงินสด สินเชื่อส่วนบุคคลอ่าหรือเป็นหนี้อะไรก็แล้วแต่ หรือเป็นหนี้คดีอื่นๆ ที่มีการฟ้องในคดีแพ่งเข้ามาเนี่ย หลายคนถามผมว่าบ้านตัวเนี้ยจะโดนยึดไหมในเมื่อ เขาอ่าในเมื่อเขามีการผ่อนอยู่ เดี๋ยวผมจะตอบเลยก็คือ หนึ่งบ้านตัวเนี้ยคุณจะโดนยึด อ่าถ้าเกิดในคดีที่บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดสินเชื่อส่วนบุคคลหรือว่าคดีหนี้ในคดีแพ่งอ่ะที่คุณไม่ได้มีการไปศาล หรือไปสู้คดีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันมีคำพิพากษาออกมาฮะ พอมีคำพิพากษาออกมาเนี่ย ทางเอ่อเจ้าหนี้เนี่ยเขาก็จะตั้ง เจ้างานบังคับคดี แล้วก็ไปตามยึดทรัพย์ในส่วนนี้ซึ่งบ้านที่คุณผ่อนอยู่เขาเรียกว่าเอ่อมีการ ติดจำนองอยู่ซึ่งก็หมายความว่าคุณมีการกู้เงินจากแบงก์เนี่ย อ่าสมมติบ้านหลังเนี้ยสิบล้านคุณกู้เงินจากแบงก์สิบล้านในหลังโฉนดเนี่ยจะชื่อคุณจะเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ทันทีฮะเวลาที่คุณมีการซื้อบ้านแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเอ่อทางไฟแนนซ์เนี่ยเขาก็จะเป็นผู้รับจำนองอีกทีเวลาที่เขายึดบ้านขายทอดตลาดตัวเนี้ยก็จะขายแบบเขาเรียกว่า ติดจำนองไป <coughs> แล้วสมมุติคุณเป็นหนี้ หนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าหนี้เท่าไหร่อ่ะมันก็บังคับคดีได้นะฮะเช่น หนี้อ่ะหลักหมื่นสองหมื่นสามหมื่นหลักพันหลักแสนหลักล้านเนี่ย คุณสามารถที่จะโดนยึดบ้านขายทอดตลาดได้หมดไม่ใช่ว่าหนี้เล็กน้อยแล้วเอ้ยทำไมมายึดบ้านผมเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยมันได้ทั้งหมดฮะอ่า สามารถยึดยึดทรัพย์ขายทอดตลาดทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นที่ดินและอื่นๆเลย ในเรื่องเงินเดือนเรื่องอะไรอ่าได้ครับอันนี้ก็น่าจะคลายข้อสงสัยหลายคอมเมนต์เดี๋ยวผมแท็กให้นะคนที่ที่เออผมจำชื่อไม่ได้ที่ให้ผมแท็กอ่าได้หวังว่าเป็นประโยชน์นะฮะ